อหลายเดือนหนึ่งมา30 ครั้ง พอมี เป็นอย่างอาจารย์โชค30 ครั้งบ่หลายดอก บ่ขอหลายเดือนหนึ่งมาเพียง30 ครั้งพอมีหวังได้ไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันเมียตำแหน่งน้อยก็เมียอาย แบ่งดังกันเด้ หนอชายเอ๋ย เอาลูกขึ้นลูกขึ้น เช็คเบิ่งหางเครื่องซอยกันซะกันมาเนี่ยพี่น้องทางคู่เมืองผู้ใดเนาะมาแต่ทั้ง ขอเบิ่งมือเนี่ยผู้ว่าหมอลำกันนี่กาเราสิห้องเพลงเป็นบ่พะนาวะ เห็นละใจฉันบางว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม แม่มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ จะตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา จนหน้าตาหรือภรรยากับผัว พอทุนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบางขอเพียง3 เวลา1 เดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดีอีหยังป่า ให้แล้วเตเมียเจ้าสิบ่ว่าเต มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่ใส่มาแว่พอได้ทำได้เอิดเสมอหน้าได้ดีน้องผู้นี้ยังอยู่มาทั้งใจถึงบ่มีเสร็จไล่ให้หลับน้องกันตา วันวางนานไม่บางไปเพ ให้ฉันมีสิทธิ์บางหน่อยเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใจไหม รักและพอใจก็เรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์และฉันให้ยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ ยังคอย หัวใจวนละยามนอนว่าเวหัวใจวนละยามนอนว่าเวอกใจเดหัวควันเกินบักที่มีบางบ่ดอใดแต่รอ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 ใดแต่รอรอแล้วรอเดา แม่นบ่อีพี ใจแต่รอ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 ใดแต่รอรอแล้วรอเดาเฮ้เดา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  ป้าชมลมโอสมองมาเอวดีแท้ สงสัยหมอภาพเห็นได้ดีเนาะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจและกำลังใจจาก เอี่ยอสมสุขุสุคนนะคะผู้ดูแลสุขภาพในชุมชนของเราเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า ย้อนรอห่วงเขา มันแสน กลัว เกี่ยวข้าวดอรอแฟนอีกสักเพลงอาจารย์คอยลงไปฟังแค้นบัด ขอเสียงคนโสดดังๆเลยจ้า สุดยอด ความรักของผมเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุดเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องหอดเดือน12องลำลองคอยตั้งมองทางให้เขาของแค้นมีแฟนสุขสม ท่ามกลางแสงลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องยังยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟังอยากรู้ใจคนเสียตังเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขากันและอยู่กับคนคอยไอ้ตาบ้านก็มันใจจอยใจจอยเหลียวลงคอยคิดน้ำพ่อจะดำหน้าเลวรถสองแถวละพายใหญ่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วที่อวยคืนน้องมายืนต้องต่อเกี่ยวเขาดอกกระร้อยจังทงเกี่ยวเข้าหัวไปยังบอกคงลงตุยอยู่บนได้ คิดไปหอดคำคนคืนของเกี่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลืองราลอยหน้าลอยตาพอสาวเที่ยวป่าลม อายคงเลืองสิ้นนอสัญญาข้าวดอกทิ้งคนรอสะอื้นกลมเกี่ยวข้าวดอกร้อยพาใจกับคืน กลมเกี่ยวข้าวดอกร้อยพาใจกับคืนเขามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้น้องค่อยปันจอกอย่าตัวให้น้องค่อยปันจอกเกี่ยวข้าวดอกก็ได้ ไอ้ก็เข้าไปเที่ยวมานังตียันหย่อผู้บ่าวให้ก้มเกี่ยวเข้าไปนั่งไล่ออกตาปล่อยบักห้าบักห้าบักห้าปล่อยบักห้ากาผสมยาแดงลงไปที่แสงที่ใส่หนอเรื่องห่วงเขาดอละบ่ อาย สวดจักบาทนะจ้า พอเศร้าหนาวเนาะแม่นบ่อีพีคอย จ้ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องโศกันกับใหญ่ข่อยก่อน เล่าว่าอันสมสมนำนาให้แน่ข่อยก็เลยว่าได้อยู่ได้ซ้ำเนี่ยสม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 นำนา สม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 ข่อยได้ซ้ำนี่กันยังวะ ซ้ำนี่ก็ได้แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นมาใหม่ได้ใหญ่ สิมาสมนำนายังแต่เริ่มต้นเถอะสันเด้เดี๋ยวจังคอยสมได้ใหญ่เด้อ ยกแหลกแขกหมานไหวอ่อย